ชีวิตคนทำงาน ทุกวันนี้ ก็เจอแต่สภาพแวดล้อมเหมือนเดิมทุกวัน อีกทั้งข้อจำกัดต่างๆ ความพร้อมและโอกาสทำให้หลายคนไม่สามารถมีชีวิตแบบที่ต้องการได้ บริษัทจักรไพศาล เอสเตทจำกัดมหาชน เราเห็นความต้องการและเข้าใจปัญหาของทุกคน จึงพัฒนาโครงการคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการ ของผู้พักอาศัยได้มากที่สุด เพื่อให้ทุกคนมีบ้าน หลังแรกเป็นของตัวเองได้ จักรไพศาล เอสเตทจำกัดมหาชน บริษัทรังสรรค์ที่อยู่อาศัย ที่สอดคล้องกับแนวคิดของบริษัทที่คำนึงถึงการอยู่อาศัย ประโยชน์ของการใช้สอยและดีไซน์ เพื่อตอบโจทย์การใช้งาน และเป็นรากฐานชีวิตของกลุ่มลูกค้าของเรา
จักรไพศาล เอสเตทเรา บริหารงานกันทำงานกันเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัว ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการดูแลพนักงานทุกท่าน ในระยะยาว และสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะถูกถ่ายทอดไปยังลูกค้าการติดต่อด้วยความนอบน้อมดูแลเอาใจใส่ โดยผู้บริหารและพนักงานทุกท่านนะคะก็จะยึดหลักธรรมาภิบาลและการรับผิดชอบต่อสังคมเป็นหลักในการดำเนินธุรกิจค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่เราเน้นในการบริหารงานภายในนะคะที่เราพัฒนาจากบริษัทครอบครัวนะคะมาเป็นบริษัทมหาชน เราเน้นเรื่อง การตรวจสอบความถูกต้องในการทำงานของทุกๆแผนกทุกๆฝ่ายจะต้องมีความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจในแต่ละวันด้วยค่ะ
โดยทั้งโครงการหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียม ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทำให้กิจการของบริษัท มีผลประกอบการที่ดีและขยายตัวทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ครับ ธุรกิจเป็น จักรไพศาล เอสเตทเป็นธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อขายให้กับประชาชนทั่วไป เรามีความชำนาญมามากกว่า 25 ปี ซึ่ง เรา ทำธุรกิจนี้เนี่ยในเขตกรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและจังหวัดสระบุรีครับ วัตถุประสงค์ในการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เพื่อเป็นการเพิ่มทุนแล้วก็เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนนะครับและเพื่อ โครงการในอนาคต บางส่วนก็ชำระ หนี้ธนาคารเพื่อให้ต้นทุนมันต่ำลงครับ เรานำหุ้นเข้าตลาดครั้งนี้ประมาณ 82 ล้านหุ้นครับ ในราคาพา 1 บาท ที่ ราคา IPO ที่ 1.45 บาทครับ เริ่มจองวันที่ 8 11 12 ฮะเข้าเทรดวันที่ 18 ครับ 18 มกราคมนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยในแถบ EEC เนี่ยทางภาคตะวันออกเนี่ยเรามีอยู่ 4 โครงการนะครับ ที่ ศรีราชา 1 โครงการ ที่มอเตอร์เวย์สาย 7 เนี่ยที่ ในชลบุรี 1 โครงการนะครับ แล้วก็ ที่บางละมุง 1 โครงการ แล้วก็ที่พันทอง 1 โครงการครับ ส่วนในกรุงเทพเนี่ย กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็มีที่ รังสิตนะครับที่เป็นโครงการในอนาคต แล้วก็แถบ ซอยนวลจันทร์นะครับนะ เป็นโครงการในอนาคตนะครับ เรามีทั้งในรูปของคอนโดแล้วก็ในรูปของแนวราบแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น ช่วงภาวะเศรษฐกิจนี้เรามาเน้นทางแนวราบมากกว่าครับ คือเราเข้าถึงลูกค้าฮะ ซึ่งเราเองเนี่ยเราโฟกัสลูกค้าว่าความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องการอะไร นะครับเราก่อนที่เราจะออกแบบและก่อสร้างเนี่ยเราทำโฟกัสกลุ่มก่อนเพื่อให้ทราบความต้องการของลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าในแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเราเองเราก็จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ซึ่งจะทำให้ลูกค้าไม่ต้องแบกไอ้ตัวต้นทุนตัวที่ไม่จำเป็น นะครับซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นจุดเด่นและก็ทำให้ gross margin ของเราเนี่ยอยู่ในระดับสูงตลอดครับ backlot เรามีบางส่วนครับฮะซึ่งอันนี้แต่ว่าที่เราเน้นจริงๆเนี่ยเราเน้นส่งมอบบ้านเร็วให้กับลูกค้าครับ สร้างแล้วส่งสร้างแล้วส่งเลยอย่างเงี้ยครับ ครับซึ่ง คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นวิกฤต แต่ผมเองผมกลับมองว่าถ้าเกิดว่าหาจุดที่เหมาะสมได้เนี่ยตรงนี้เป็นโอกาสของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเราก็พบว่า ลูกค้าบางส่วนที่ยังอยากได้บ้าน ในราคาที่เป็นธรรมนะครับในราคาที่เขา สามารถเข้าถึงได้เนี่ย ก็ยังมีอีกเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าตรงนี้เราเองเราก็อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะฮะว่าละการออกแบบอะไรต่างๆเราโฟกัสถึงตัวลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรนะฮะตรงนี้เราคิดว่ายังเป็นโอกาสของเราอยู่ครับ ก็ฝากถึงนักลงทุนนะครับว่าจักรไพศาลเนี่ย อาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการตลาดหลักทรัพย์นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ย ทางจักรไพศาลเนี่ยพร้อมเดินหน้าเต็มที่ครับ